จริงๆณปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีเสือหรือปีขาล
ครับ
ปีชงอย่างที่อุ๋มอิ๋ม เรารู้อยู่แล้วอุ๋มอิ๋มท่านสื่อกับอากง
อากงก็คือเฮ่งเจี
ค่ะ
เฮงเจีย
ยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เฮงเจียหรือเทพเจ้าเฮงเจียหรืออากงเนี่ยเขาบอกว่าปีชงปีนี้เป็นยังไงครับ
เตือนแบบมาแบบแรงมากเลยค่ะพี่มดดำ
อืม
อากงบอกว่าเตรียมตัวเลยนะลูกสี่ปี ปีวอก ปีขาล ปีมะเส็ง ปีกุล
อืม
จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาสามเดือนนี้เป็นสามเดือนเต็มๆที่จะหมู่หรือจ่ายอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติโอเคละตามหลักดวงเขาบอกว่าดวงของเรานะฮะเปลี่ยนปีชงไม่ปีชงเนี่ยเริ่มตั้งแต่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว
ครับพี่
ค่ะ
ตอนนี้เดือนมกราเตรียมเข้าสู่กุมภาแล้ว
ครับพี่
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้แหละคือเริ่มเริ่มปีชงจริงๆจังๆเราขอเริ่มจากเบาสุดก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
เบาสุดคือปี
กุลค่ะ
ปีกุลคือปีหมู
หมู
ใช่ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นกับปีหมูฮะ
ต้องบอกว่าปีกุลเนี่ยเบาๆเบาๆแบบว่าไม่ได้ถึงจุดสุดที่ดีที่สุดเนี่ยมาสามปีเต็มแล้ว แต่ปีนี้ปีกุลจะลืมตาอ้าปากได้แต่ปีกุลจะต้องสร้างเกราะป้องกันของตัวเอง
อืม
และต้องสร้างบารมี ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระประธาน การปฏิบัติธรรม คือการสร้างสติให้กับตัวเองค่ะ ปีกุลถึงจะลืมตาอ้าปากได้แน่ๆ
ต่อไปครับนอกจากปีกุลปีที่สอง
ปีที่สองคือปีมะเส็งค่ะ
มะเสง
นี่มะเส็ง
อ่ะฟังฮะมะเสงที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะ
มะเส็ง
มะเส็งเนี่ยต้องบอกว่ามีเรื่องมีราวมาโดยตลอด แล้วก็จะ success จะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ยังไม่สุดสักที มาปีนี้เรื่องเก่าจะวิ่งกลับมาอีก
อืม
และมะเส็งเนี่ยจะโดนรอบข้างเนี่ยตั้งใจทำร้าย
อืมอืม
เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว เพื่อนพี่น้องต้องระวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดวงศัตรูนี่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย และอันดับสองของมะเส็งก็คือสุขภาพค่ะ
อืม
โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยเป็นเลยเงี้ย แนะนำเลยก็คือต้องหนึ่งบริจาคเลือด สองทำบุญลงศพ
แจ็คมีโอกาสแจ็คทำ
ครับ ได้ครับพี่มดครับขอบคุณมากครับ
รีบเลยค่ะ
อ่ะต่อไปฮะปีต่อไปที่ต้องระวังคือ
ปีต่อไปคือปีขาลค่ะ
อืม
ปีขาลเนี่ยต้องระวังเรื่องสุขภาพมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาคิดจะทำธุรกิจหรือการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย ปีขาลต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะปีนี้ปีขาลจะรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นปีฉันนะ ถึงฉันจะต้องระวังอ่ะ แต่ก็หลายๆอาจารย์บอกว่าลงทุนได้ แต่ว่าปีขาลเนี่ยใจร้อน พอใจร้อนปุ๊บ จะทำให้เสี่ยงในการลงทุนมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเสือชนเสือเอง
ใช่ค่ะ
วิธีการแก้เคล็ดของปีเสือคือ
ปีเสือนะคะ ต้องไปฝากดวงเลยค่ะ ไปฝากดวงตามศาลเจ้าวัดที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มีพิธีฝากดวงอะค่ะ ดีที่สุดคือการไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
อืม
อืม
และแน่นอนปีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือปีชงเนี่ย ปีชงมีแค่ปีเดียว
ค่ะ
คือปี
วอกค่ะ
ปีวอกหลังจากวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นฮะ
ปีวอกนะคะต้องระวังมากๆเลย หนึ่ง เรื่องศัตรูสอง
อืม
เรื่องการลงทุนทุกชนิดธุรกิจทุกอย่าง
ครับ
สาม เรื่องสุขภาพ สี่ เรื่องความรัก
อืม
เรียกว่ามันจะไปแจ็คพอตอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะแต่ว่ามันจะไม่ได้โดนทั้งสี่อย่างพร้อมกันนะแต่ว่ามันจะโดนอย่างใดอย่างหนึ่งแนะนำให้ดีที่สุดเลยในในแบบของอุ๋มอิ่มนะคะไปฝากดวงกับอากงค่ะ
อืม ครับครับครับ อืม
ศาลไตเซียฮุกโจ้ทั่วประเทศไทยรีบไปฝากเลยค่ะเพราะอากงบอกว่าปีนี้ปีของเขาเขาดูแลเอง